สวัสดีครับมื้อนี้ก็พ้อกับผู้บ่าวย่อยแล้วนะครับเนาะ บรรยากาศ เย็นๆครับผมตอนแรก ครับบรรยากาศ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวผมสิมา ฟาดเข่าฟาดเข่าแบบโบราณตีเข่าครับผมตีเข่าแบบโบราณ เดี๋ยวสิมาสอนวิธีตีเข่าแบบโบราณ ก็คนอีสานบ้านเฮาก็สมัยก่อนก็สิใส่ จังซี่ครับตีเข่านี่มันเป็น เขาเอิ้นว่าคีม คีม คีม คีมนี่ ซื้อหาบ่ได้ตามร้านค้าทั่วไปเด้อครับเด้อ มันบ่แม่นครีมทาหน้าเด้อครับเด้อครีมครีมหนีบเข่าครับผมอันนี้เขาเอิ้นว่าครีมหนีบเข่า หนีบเข่าแล้วก็เอาไว้ตีตีเข่าให้มันออกจาก นี่ครับผม เข่าเป็นมัดแล้วนี่ เอาไว้ตีเข่านี่แหละตีเข่าให้มันออกจากไอ้ ห่วงมันให้มันออกจากต้นมัน เอาแต่เม็ดมัน ผมก็บ่ได้ตีมา ยี่สิบปีแล้วครับยี่สิบปีได้แล้ว เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ตีเนาะครับเนาะ ไม่ค่อยได้ตี เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาลองตีเบิ่ง เขามันหน่อยเดียวมื้อนี้ โอ้แดดออกแล้วบัดนี้เนี่ยยามแลง ไอ้ตีก็ยังสิตีบ่ได้อยู่ครับนี่แดดออกก่อน ย้อนแสง โอ้เบิ่งแดด เดี๋ยวสักพักนะครับเดี๋ยวผมจะตีให้เบิ่ง วิธีตีเขาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีหนีบวิธีตี สมัยก่อนนี่ก็เฮ็ดกันจังซี่แหละครับผม ที่ได้เขามาแต่ละเม็ดเนี่ยโอ้ลำบาก สมัยก่อนเนี่ย เขาเนี่ยเขาก็ตั้งไว้ตั้งไว้ มาเฝ้ากันเป็นเดือน ก็อยู่แล้วหน้า สมัยนี้บอก ย่านแต่บ่ทัน ใส่รถเกี่ยวเอาครับผม ย่านแต่บ่ทันกัน ที่มือเดียว สีใส่รถเกี่ยวสีมือสองมือแล้วแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมสิ ตีให้เบิ้งนี่ เอาแบบโบราณเลย เขามันผมเกี่ยวไว้ร้อยกว่ามัดเนี่ยนะครับโบราณมันไหนก็เลยตีเอาก่อน เดี๋ยวที่เหลือก็สีสีเอา เขาเจ้ายังหลายครับผม นั่งอยู่ประมาณ สิบกว่าไร่ เอาครับเนาะใช้อย่างก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะตีให้เบิ่ง เอาครับผมมารับชมกันได้เลยรับเบิ่งกันได้เลย วิธีจับคีมกับจับจังซี่ครับ นี่จับจังซี่ คีบใช้เป็นสี่ครับผมใช้เป็นสี่แล้วก็คีบ คำอยากให้มัน มันแหลกเร็ว เขามันละเอียดเร็วนี่ก็ เอาตามวิธีของผมนี่นึกว่าไอ้นี่เป็นหนาเมีย ตีบัตรใดก็คิดว่าเป็นหนาเมีย ตีลงไปนี่ เอาใส่กูดูแท้มึง อืม จังซี่นะครับ ความคิดว่าเป็นหนาลูกหนาหนาหนาเมียนี่มันสิออกเร็วเด้อครับเด้ อืม แล้วครับผมท่านนี้ครับ มาต่อไปเลย ตื่นเช้ามากระดากูบอกมึง นี่ตรงไหน ช่วงนี้ก็บ่มีโอกาสได้ ถ่ายคลิปตลกตลกเลยครับผมผมก็ได้ ยุ่งอยู่กับงานอยู่ จะกรีดยางจะเค็ดสวนจะเค็ดหยัง นี่จะถ่ายเอ็กซี่เอ็กซี่นะครับ กิจวัตรชีวิตประจำวัน เป็นยังไงครับ วิธี ตีข้าวสมัยก่อน ผมก็ยี่สิบปีแล้วครับผมที่บ่ได้ จับคีมมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้ว ก็เลยอยาก เผยแพร่วัฒนธรรมจั่งซี้บ่อยากให้มัน สูญหายไปเนาะครับเนาะบ่อยากให้มันสูญหายไปกับกาลเวลา ผมก็เลยเอามาใส่เบิ่ง มันก็ใส่ได้ครับผม มันใส่แห้งเฮาอยู่แหละครับใส่เฮาก็ค่อยเฮ็ดไป ทุกมื้อ เฮ็ดไปเดี๋ยวมันก็แล้วครับผมเฮ็ดไปทีละมื้อละเล็กมื้อละน้อย คนสมัยก่อนเพิ่นก็ ใส่จั่งซี้ครับอยู่จั่งซี้เพิ่นไปตีข้าวนี่ก็เป็นเดือน แต่ละ เจ้าแต่ละเจ้านี่เป็นเดือนเพิ่นไปนอนเฝ้ากัน ผมก็อยากเฮ็ดลองเบิ่ง ผมก็อยากเฮ็ดตีลองเบิ่งปีนี้ เฮ็ดส่ำแรงผมมีแหละครับผม ก็ผู้ใดมักคลิปนี้ เขามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปด้วยครับเด้อ ผมก็ยังบ่มีโอกาสได้เฮ็ดคลิปตลกคลิปหยังหรอกครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมบ่ได้ออกไปไสเลย นี่มื้อนี้ก็มื้อเช้านี่ก็ ยางก็บ่ได้มากรีดเพราะว่า แม่ยายก็เข้าโรงพยาบาลอยู่เดี๋ยวนี้นอนโรงพยาบาล ผมก็ต้องมาเก็บ เวียกที่ผมยังเฮ็ดค้างอยู่ไว้ให้มันแล้ว ยางผมก็บ่ได้ไปกรีดครับผม ก็เปียกหลายครับผมบ่มีไผซอยเนาะ เฮ็ด จากเฮ็ดสวนกรีดยางแหน่เกี่ยวข้าวแหน่ หลายสิ่งหลายอย่าง เมื่อยแต่ว่าบ่เคยท้อครับผม เมื่อยได้แต่ว่าถอยบ่ได้ครับท้อก็บ่ได้ คำว่าท้อ ก็สิบ่มีไผเฮ็ด ก็ต้องสู้ไปเนี่ยครับชีวิตคน มันเลือกเกิดบ่ได้เนาะครับเนาะ ต้นทุนชีวิตคนมันบ่ซ้ำกัน เอาละครับผมผู้ใดเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังความคิดดังปรารถนา สวัสดีครับ